สวัสดีครับผม ขอบคนบ้านนอกครับ นี่ก็สิมาใส่เบ็ดปลอมครับผม เบ็ดโฟมครับผม ได้ไอ้เหยื่อไก่สดครับผม ว่าสิมาลองเบิ่งมันสิมีแนวกินมีปลาบ่ เดี๋ยวให้เบิ่งหมายครับผม ครับผม หมายเฮา หมายที่เคยมาจับปลาเข็งขึ้นนะครับ ดูว่าสิมีโตมีแต้มบ่ มันหาเขียดบ่ได้ครับผม ฝนตก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามรับชมครับ อุดหนุนกันครับผม ดันกันไปครับ ชาวยูทูบนำกัน บ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์สดให้ก็อย่าว่ากันเด้อครับผม ก็ว่างงานก็จั่งได้มาหาคลิปครับผม เฮ็ดคลิป นี่ก็บ่ได้ลงหลายมื้อแล้วครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม สิค่ำแล้วครับ เดี๋ยวใส่กันครับผม นี่ครับผม นี่นะ ไก่สดครับ เดี๋ยวขอใส่กันครับผม ให้ใส่ให้เบิ่งแค่หลังเดียวนี่แหละครับผม รู้มันสิกินบ่ จั่งลุ้นนำกันครับผม ขอใส่ก่อนครับผม มื้ออื่นเช้าพุ้นละ หรือมื้อแลงก็ฝนบ่ตกก็สิได้มาเบิ่งอยู่ครับผม ใส่แล้วเหรอครับผม เบ็ดบ่หลายหลังหรอกครับ ประมาณ20กว่าหลังนี่แหละบ่ทันได้เฮ็ดใหม่ไว้ครับเบ็ดเก่าแต่ปีที่แล้วนะครับ พูนครับ ใช้เวิ้งเดียวนี่แหละครับผม นี่ครับผม ยังมาลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ไปครับผม บ่อันนั้นก็มื้อแลงสิลงมายามอยู่แล้วครับ คือแต่ก็เจอกันมื้ออื่นเช้าพู้นแหล้วครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ มายามเบ็ดครับผม ยามเบ็ดฟองน้ำยามเบ็ดป้อมเนี่ยครับ มีโตมีแต้มบ่ ถ้าบ่มีก็สิได้เปลี่ยนเหยื่อไว้ครับผม เดี๋ยวถ้ามีแต้มก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ ครับผม ปลาเข็งพี่น้อง เข็งใหญ่ครับผม ว้าโถ แต้มแรกครับผมขอเก็บกันครับ หล่อนเบิดครับผม เอาใส่เหยื่อไว้ก่อนครับ อีกแต้มหนึ่งครับผม ปลาไหลครับ ใส่งามอยู่ครับผม ปลดบ่ได้ดอกครับผม เก็บเลยครับขอเก็บครับผม แต้มหนึ่งครับผม ปลาไหลครับ เก็บก่อนครับผม โอ้ครับผมหลังหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง ครับ มันดึงข้ามไปคุณครับ ให้แต่น้ำบ่ลึกครับผม เป็น เพียงเข่านี่แหละครับผม โอ้ดึงมาไกลแท้ อิหยังบ่น้อ ดึงมาซื่อๆบ่น้อ บ่มีอิหยังครับผม โอ้ ดึงขวมมาซื่อๆ บ่มีหยังครับ เปลี่ยนเหยื่อครับผม หยังพี่น้อง โอ้ ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหล ปลาไหลครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่อันนี้ ครับผม สวยครับผม งามครับ โอ้ บ่ตายครับผม สวยๆ ครับ ขอเก็บก่อนครับผม ครับผม แต้มหนึ่งครับ ปลาไหลครับ ปลาไหลครับผม ใส่สวยครับ ข้างกันเลยครับผม ตัวหันอยู่นี่ครับผม มันปลดบ่ได้ครับผม มันกินเลิกครับ ขอเก็บก่อนครับผม หมานอยู่ครับ มองฝั่งทางนั้นผม ที่ผมมาจับกบนะครับผม อันนี้มันอยู่คนละฝั่งคลองครับผม เอามาอยู่ฝั่งนี้ นี่นะ หลังสุดท้ายแล้วครับผม เบ็ดบ่หลายครับ บ่ได้เฮ็ดหลายเบ็ด ร่อนครับผม เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ครับ ผมสิพาอ้อมไปทางพุ้นครับผม นี่ครับ หม่องที่ผมมาดักปลานะครับ มาลัดปลาขึ้นอยู่นี่นะครับ น้ำมันแห้งเบิดแล้วครับ เซาไหลแล้ว ไปครับ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งเขียดครับผม ว่าสิมีเขียดบ่ เพื่อได้มาใส่เบ็ดเหยื่อลอยครับผม ครับ กลับมาแล้วครับผม ได้หลายแต้มอยู่ครับผม มันพันกัน มันปลดบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมสิตัดสายเบ็ดก่อนครับผม จึงมาชมใส่ปลาไหลครับผม ตัดออกแล้วครับผม ห้าหลัง หกหลังครับผม ครับผม เข็ง แหมใหญ่เลยครับผม ไหลก็งามอยู่ครับ ห้าแต้มครับผม ปลาไหล หมานอยู่ครับผม ใส่ปลาไหลมื้อแรกของปีนี้ครับผม หลังจากที่น้ำมันแห้งในคลอง นี่ก็ฝนตกมามีน้ำก็เลยไปใส่เบิ่งครับผม เดี๋ยวจั่งลุ้นนำกันมื้อเช้าอีกครับผม ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ไปครับผม มื้อเช้าเจอกันครับ สวัสดีครับผม พ้อกันตอนเช้าครับ แดดบ่ทันออกเลยครับผม ตามเบ็ดปลอมครับมื้อนี้ เบ็ดโฟมเฮาล่ะครับ ครับผม คืนก็ได้หลายโตอยู่ครับ สี่ห้าโต เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม ครับ โอ้นครับ หลังหนึ่ง ลงไปเลิก บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ ไปลุยนำกันเลยครับผม มีหยัง ไปเบิ่งหลังหน่อยนะครับ ปลาเข็งครับผม ตายเลย ปลาเข็งเผือก เก็บกันครับ บ่คือดอกพี่น้อง ปลาบ่กินครับผม เก่าอยู่ครับ มันเหยื่อไก่สด สิบ่กินครับผม นี่พี่น้อง ปลาค่อครับ ปลาค่อ แต้มแรกครับ ปลาค่อแต้มแรกครับผม สวยๆ อยู่ครับ ค่อครับ ไปเก็บกันครับผม นี่คือเก่าอยู่ครับผม เก็บเบ็ดกันครับผม มีโตมีแต้มจั่งใดก็จั่งสิถ่ายให้เบิ่งครับ ครับผม อาจจะเป็นลูกคอกครับผม เป็นฟองอยู่ไหม แต่ว่ามันใหญ่หลายเติบไปแล้ว หมู่ใหญ่ครับผม พุ้น ฟองครับผม ปลาเบ็ดก็บ่กินครับ นี่ครับ เป็นลูกคอกครับ เป็นฟองอยู่นี่ครับ ไปครับผม ยามเบ็ดครับ ครับ ฝนตกมื้อนั้น น้ำท่วม บาดนี้ฝนบ่ตกหลายมื้อ น้ำแห้งเบิดครับ เป็นโนนหม่องนี้ครับผม ครับ น้ำมันก็ลดลงแล้วครับ ไฟไหม้ครับผม แปนเอิดเติด นี่ครั้งสุดท้ายแล้วครับ มีบ่ บ่มีแล้วครับผม บ่ได้ ปลาไหลก็บ่ได้จักแต้ม ก็เช้ามา แต่เมื่อคืนนี่ครับผม ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาเข็งเผือกตัวหนึ่ง มันหาเขียดบ่ได้ครับช่วงนี้ ก้านเขียดก็บ่มี กลับมาแล้วครับผม มาสรุปผลงานครับ เช้านี้ก็ได้ ค่อตัวหนึ่ง บ่ใหญ่ปานใดครับผม ปลาเข็งตัวหนึ่ง นี่ก็เป็นผลงานเมื่อคืนครับ ปลาไหลก็ใส่สวยอยู่ครับ ปลาไหลปีแรกของ ครั้งแรกของปีนี้ครับผม บ่ทันได้ตัวใหญ่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมครับผม หาอยู่หากินกันไปครับ คนบ้านนอกครับผม